เม้นถูกป่ะถ้ามันดีจริงมันต้องเป็นแล้วตอนนี้เพื่อประเทศไปต่อได้ก็มันเฮี้ยไงมันทำไม่ได้พี่ฉันรู้สันดานสสในพรรคมันหมด นี่ไง AOR 0404บอกเกลียดเหมือนกันแม่ส้มเน่าเคยเลยกันมาทีนี้เห็นแล้วไงเห็นสันดานมันทั้งประเทศแล้วคนด่ามันทั้งประเทศเลยนะ คนด่ามันทั้งประเทศเลย ขนาดคุณทอมเครือโสพลเป็นคนประสานเอาไอ้โรมรังสิมันกับอีไอ้อะไรเนี่ย สีนอกอ่ะ เนี่ยไปหาอตุนินนะมันเป็นคนพาพวกนี้ไปหาเมื่อคืนนี้ไปออกรายการช่องของไอ้คมชัดลึกของเนชั่นเนี่ยยังมานั่งด่าอีสองตัวนี้เลยนั่งด่าพรรคส้มเลย เอ้าคุณทอมเครือโสพล นั่งด่าเลยคนด่าทั้งประเทศขณะไอ้ประวินที่หนีไปอยู่ประเทศอ่ะต่างประเทศอ่ะมันยังบอกว่าอีพรรคส้มถ้ามึงไปเลือกอนุทินนะกูจะนั่งด่ามันทุกวันเลย คนด่ามันทั้งประเทศไม่มีใครตอนนี้มันสูญพันธุ์มึงเชื่อกูดิมันสูญพันธุ์ 986บอกสั่งชาไทยไปแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ เฮียสัน TikTok คอมเมนต์มาว่ามันคิดผิดแล้วใช่ค่ะเฮียสัน มีแต่คนด่ามันทั้งประเทศนะคะเฮียสัน ส้มโอมีของดีมาบอกคอมเมนต์มาว่า พรรคส้มไม่ยอมเป็นรัฐบาลมันผิดปกติแล้วจะตั้งพรรคมาทำอะไรคนที่เลือกต้องกลับไปคิดให้หนัก อ่ะให้ฉันพูดไหมล่ะธนาธร มันเป็นเจ้าของพรรคมันควักเงินหมดไปตั้ง 1,000 ล้านแล้วแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเพราะมันโดนเพิกถอนสิทธิ์10 ปีมันเหลืออีก2 ปีครบ10 ปีมันจะรอตัวมันกลับมาเป็นธนาธรมันรู้ว่าไอ้พวกสสในพรรคพวกมันเนี่ยไม่มีใครทำงานเป็น ไม่มีสมองไม่มีวิสัยทัศน์แต่ละคนน่ะ ตัวมันรู้ดีที่สุดถ้าให้พวกนี้มาทำงานก็ทำกับพรรคมันเนี่ยสูญพันธุ์ตัวไอ้ธนาธรมาเนี่ยจะไม่มีโอกาสกลับมาเลยก็เลยให้พวกนี้เป็นฝ่ายค้านเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมันง่ายจะตายเข้าทำงานอาทิตย์หนึ่งแค่2 วันพุธพฤหัสแล้วก็ตอแหลในสภาได้คนละ5 นาทีเท่านั้นใครก็ทำได้ก็พวกมันทำได้แค่นี้ไงธนาธรมันรู้ดีที่สุดมันถึงไม่ให้พวกนี้ลงไง มันมาจากไอ้ธนาธรให้มันลงทำงานก็พังสิพรรคเพื่อไทยเขาเอาแต่คนเก่งๆมาทำงาน เห็นไหมพรรคเขาอะ เขาเอาแต่คนเก่งๆมาทำงานสุดาวันเนี่ยเก่งมากฉันเคยเจอตัวนางเป็นสสนครราชสีมานางทำงานเก่งมากสุดาวันเนี่ยทำงานตรงไหนก็ได้ พรรคเพื่อไทยก็มีแต่สสเก่งๆอุ๊งอิ๊งก็เก่งเพียงแต่ว่าไอ้ฮุนเซนมันจะยึด อ่าวไทยของเราแล้วมันขอแล้วทักษิณไม่ให้แล้วมันโกรธไง โกรธปุ๊บมันก็เลยแบบเอาคลิปมาปล่อยกลั่นแกล้ง แต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญทำไมต้องไปตีความเข้าทางไอ้ฮุนเซนฉันโกรธศาลรัฐธรรมนูญมากเลยถ้าฉันเป็นนายกรัฐมนตรีนะฉันจะยุบศาลรัฐธรรมนูญเลยฉันยุบฉันสั่งแก้รัฐธรรมนูญแล้วยุบแม่งเลย กูไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น ถึงแม้มันจะมาจากสลิ่ม มันจะเป็นสลิ่มกูก็ไม่กลัวกูสั่งยุบเลยนะกูเด็ดขาดนะ เพราะกูมองแล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีประโยชน์ที่มึงทำผิดพลาดอ่ะ สำนักพระราชวังแก้มาเลย แก้มาเลยแก้เป็น30เป็นไปได้ยังไงอ่ะ มึงเป็นองค์กรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยศาลรัฐธรรมนูญ ผูกพันทุกองค์กรแล้วมึงตีความตัวมึงพลาดเห็นไหมแล้วอุ๊งอิ๊งพลาดมึงปลด ผกาพันธ์บอกว่าภูมิธรรมแถลงยื่นดีมาก ยื่นส่งเรื่องยุบพรรคหรือว่ายุบสภา ผกาพันธ์พิมพ์ผิดหรือเปล่ายุบสภาหรือยุบพรรคยุบสภาบ้างคือพิมพ์ผิดบ้าง แก้ใหม่ วาริสถาพรบอกตอนนี้เพื่อไทยเหมาะที่สุด ปริวัติบอกว่าล้มส้มเลวที่สุด รักชาติยิ่งชีพบอกว่าลุงป้อมเหมาะสมที่สุดมึงพูดจริงหรือเปล่า มึงอย่าไปพูดอย่างนั้นเลยมันเดินยังไม่ไหวเลย มันเป็นไม่ได้หรอกมึงเชื่อกูเด็ ยุบสภาดีที่สุด เนี่ยอีรักชาติยิ่งชีพมันบอกลุงป้อม นายกไม่ค่อยมีใครเลย ลุงเป็นไม่ได้ค่ะลุงเดินไม่ไหวแล้วค่ะสมองเสื่อมหมดแล้วค่ะ ถ้ามึงให้ ไอ้ประวิตรเป็นนายกนะ มันเป็นไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีชื่อเป็นแคนดิเดตเป็นกระทรวงกลาโหมมันตั้งคนนอกได้นะ มันยก อ่าวไทยที่มีแหล่งน้ำมันก๊าซให้ฮุนเซนเลยมึงเชื่อกูเด้เพราะมันสนิทกันขนาดบ้านหนองจานน่ะสระแก้วเป็นของไทยมันยังบอกว่าเป็นของเขมรแล้วไปดูคลิปสนที่เขาเอามาแฉแล้ว มันเป็นคนพูดเลยเป็นของเขมรไม่มีโฉนด โอ้โห พอกูเห็นนี่กูโกรธเลยกูเกลียดไอ้ประยุทธ์เกลียดไอ้สามปอทันทีเลยบอกโอ้ ที่แท้พวกมึงนี่เองที่เป็นคนขายชาติ ไฟเบอร์เบอร์รี่ ก็ไอ้ประวิตร ประยุทธ์ไอ้ป๊อกสามปอเป็นนายก10 ปี ก็มึงรู้ว่าอ่าวไทย ตรงเกาะกูดมีแหล่งน้ำมันละการทำไมเราไม่ขุดเจาะเอง มึงก็ขุดเจาะเองสิจ้างฝรั่งมาขุดเจาะ ประเทศไทยจะได้รวยเราจะได้ใช้น้ำมันถูกๆแก๊สถูกๆทำไมมึงไม่ทำมึงอยู่ตั้ง10 ปี นี่อีพวกสลิ่มนี่ อย่างป้าแคทเป็นสลิ่มใช่ไหมป้าแคทฉันจะได้บล็อกป้าไปเลยฉันรำคาญ เพราะป้าก็โง่ กูรู้ว่าไอ้พวกพลังงานมันเข้ามาก็ตอนนี้มันเซ็นสัญญาไปแล้วไฟเราต้องใช้ไฟแพง10 ปีไล่ฝ่ายค้านที่มันมีอยู่ทำไมมันไม่คัดค้าน แล้วตอนนั้นเรามีสงครามไง วันที่28 กรกฎาคมใช่ไหม29มันเซ็นสัญญาเลยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยอ่ะเซ็นให้ไอ้ถีรัตเลย อ่ะถ้าตอนนี้อ่ะถ้า ส่งเรื่องยุบสภารอ10ไม่เซ็น ก็ให้ทหารประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศเลยจบให้พวกมันตกงานไปเลย แล้วก็ให้ทหารรบกับเขมรให้มันจบๆไปเลย แล้วทหารที่ก็ ขุดสิขุดเองสิทำไมไม่ขุด ทำไมไม่ทำ แหกปากมาเนี่ย สลิมมาแหกปากมาตั้งแต่ปีอะไร40 กว่า20 ปีแล้ว แล้วสลิมก็มาเป็นรัฐบาลทำไมไม่ขุดเจาะ หาป้าแคท ถ้าป้าแคทเถียงฉันอีกฉันจะบล็อกป้าแคทแล้วฉันหมั่นไส้ ไม่ใช่พีรพานมันหมายถึง ทีราชไม่ใช่พีรพาน คนที่ฉันพูดเนี่ยหมายถึงว่าคนที่มันเป็นนอมินีของทักษิณ แล้วมึงกลัวว่าทักษิณกับไอ้ธีรัตน์เนี่ย ที่มัน ขายไฟฟ้าการไฟฟ้าภูมิภาคกับ ฝ่ายผลิตตั้งแต่อียิ่งลักษณ์เซ็นกับมันแล้วนี่ก็อุ้งอิงก็เซ็นกับมันอีกเซ็นซื้อไฟฟ้าจากมันเนี่ยจนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและภูมิภาคเจ๊งจะล้มละลายอยู่แล้ว แล้วพวกมึงมาเป็นรัฐบาลทำไมมึงไม่ขุดเจาะเอง ฮะไอ้ประยุทธ์มันเป็น10 ปีทำไมไม่ขุดเจาะ ทำไมไปอนุมัติสร้างบ่อนสายตะกูบุรีรัมย์ อนุมัติไอ้3 ปอนี่ตอนมันเป็นรัฐบาลช่องสงามกูไปดูนี่กูลงพื้นที่ไปดูหมดเลยตั้งแต่สงครามมาเนี่ยกูลงไปชายแดนทุกอาทิตย์ ช่องสงามอยู่ในแผ่นดินของเราเลยก็ให้มันสร้างบ่อนคาสิโน ของเราเป็นป่าหมดสายตะกูของเราก็เป็นป่าหมด มันได้ประโยชน์ฝ่ายเขมร หาอีปาแคท ถ้ามึงยังพูดมากกูจะบล็อกมึง ยุบสภาดีที่สุดแต่ถ้าเกิดว่ารอ10ไม่เซ็นถ้าไม่เซ็นไม่เป็นไรให้ทหารประกาศกฎอัยการศึกเลยไล่พวกมันตกงานหมดเลยแล้วทหารที่เข้ามาใหม่มึงต้องเอาฝรั่งมาขุดเจาะ ซึ่งเป็นของไทยอ่ะขุดเลยสิทำไมไม่ขุด มาแหกปากร้องมา20 ปีแต่พวกมึงไม่ลงมือทำอะไรเลย แต่มึงอ่ะไอ้3 ปอไอ้ไปยกแผ่นดินไทย11 แห่งที่เพิ่งลบแล้วได้คืนมาเนี่ยยกให้เขมรหมด มันรู้แล้วมันโมโหว่าอ๋อคนขายชาติคือไอ้3 ปอนี่เอง แล้วก็มาบอกว่าโอ้ยฮุนเซนมันกลัว ประยุทธ์กลัวตรงไหนอ่ะมันได้ประโยชน์ร่วมกันไง ยกแผ่นดินให้มันไงแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ มันจะเอาอะไรก็ยกให้มันหมดจะได้ไม่ต้องรบไงไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเสียเวลา ยกแผ่นดินไทยให้มันก็ไม่ต้องรบไงมันตอนนี้มันจะเอาเกาะกูดไง แหล่งน้ำมันของเรา20 ล้านล้านก็ยกให้มันสิบ้านเมืองจะได้สงบไม่ต้องรบไง ก็เอาไอ้ประวิตรมาจะได้รีบยกให้มันเลยจะได้จบเลยไง อนุทินยิ่งดีใหญ่เลยเนวินสนิทมากเลยกับฮุนเซน จะได้ยกให้มันเลย แล้วทำการค้าร่วมกันอยู่มีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่ดีไหม ชเวงเรือโบราณบอกในกรณีคุณอุ๊งอิ๊งเอาได้ค่ะ ยุบสภาเลือกตั้งใหม่เขาก็เสนอชื่ออุ๊งอิ๊งได้เพราะว่าเขาผิดพลาดตอนตรงที่ว่าไอ้ฮุนเซนเอาคลิปโทรศัพท์มาปล่อยใช่ไหมแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยไง เพราะฉะนั้นนี่ถามว่า เลือกตั้งใหม่ เสนอชื่ออุ๊งอิ๊งมาเป็นแคนดิเดตได้ แต่ว่าไม่รู้ว่าสลิ่มจะไปร้องอีกหรือเปล่า เดี๋ยวสลิ่มมันก็ไปร้องอ่ะ มันร้องอยู่แล้วแหละใครมาเป็นมันก็ร้องอยู่แล้วหมายว่าพวก มันศูนย์อำนาจไง ถ้าหากว่ามีปฏิวัติพวกมันจะได้งานไงได้เงินไงได้ตำแหน่งไง สลิ่มคือพวกที่แบบได้ตำแหน่งได้ดีตอนที่ทหารปฏิวัติไง ชิมขยำฮีบังเลือกตั้งรอบหน้าเพื่อไทยเสนอชัชชาติ ชัชชาติที่ไม่พูดว่ากทมใช่ไหม เขาเป็นนายกไม่ได้หรอกโงเฮงก็ไม่ได้ หน้าตาน่าเกลียดขี้เหร่ แล้วก็ดูสกปรกอะ ตอนหลังนี่เห็นไหมอะ เขา fever แค่ช่วงเลือกตั้ง เขาก็ใช้เรื่อง I.O. นั่นแหละ ในการที่แบบมาหาเสียง และประสบความสำเร็จแบบล้างสมองคนในโลกโซเชียลไง แต่ตั้งแต่เขามาทำเนี่ย แต่ตอนนี้กำลังจะหมดในการเลือกตั้งเนาะก็แบบถนนดูดีขึ้นทุกที่เลย ทุกที่เลยแบบว่าห้ามขายห้ามอะไรก็ดูดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้จับจริงจัง ประตูน้ำแถวบ้านฉันเนี่ย หน้าถนนเนี่ย กับหน้าแพลตินัมหน้ากรุงทองกรุงไทยอะไรพวกเนี้ย ซิตี้อ่ะยังมีพวกพม่า ต่างด้าวมาตั้งแผงขายลอยขายแผงลอยเยอะแยะเลยเทศกิจไม่มาจับ ท่านผู้ว่าชัชชาติรู้หรือเปล่า ว่างๆท่านขับรถผ่านมาดูหน่อย เทศกิจไม่จับปล่อยให้มันขายเต็มไปหมดเลย ท่านต้องให้เทศกิจมาจับต่างด้าวตั้งนั้นเลยหน้าอินทายังมีรถเข็นของต่างด้าวขายเลยเทศกิจก็ไม่จับ ขายน้ำส้มเป็นขวดๆขายน้ำทับทิมผสมสีในกระมังซักผ้าสกปรกมากๆ ไอ้บอกแม่ยุบสภาทิศทางจะไปทางไหน ฉันว่าดี ดีค่ะ มันจะได้ ตั้งรัฐบาลใหม่จะได้จบๆไป ใครเลือกมาคนนั้นก็ได้เป็นรัฐบาล ก็เอาคน ดีมีความรู้มีความสามารถก็ดีกว่าอนุทินกับไอ้ประวิตรกับไอ้ธรรมนัส กับอีนฤมลกับไอ้สุชาติ พวกนี้เป็นยังไงเราก็เห็นอยู่แล้วจะให้มันมาปกครองประเทศเหรอชิบหายหนักกว่าเพื่อไทยเป็นอีก ชิบหายหนักกว่าอีก เพื่อไทยเขายังเอาคนเก่งๆมาทำงานเขาทำหลายอย่าง2 ปีเองนะขึ้นเงินเดือนให้ข้าราชการทั่วประเทศ ไอ อะไรอะไอเศรษฐาเป็นอะขึ้นเมื่อปีที่แล้ววันกรรมกร1 พฤษภา เสร็จแล้วนี่20 บาทรถไฟฟ้าคนกรุงเทพชอบเลยเลือกแน่นอนเพราะเขาทำได้3ทหารตำรวจตระเวนชายแดนที่รบไทยกัมพูชาเมื่อก่อนตายได้ล้านเนี่ยเดี๋ยวนี้ได้10 ล้านทหารตำรวจตระเวนชายแดนก็เลือกอยู่แล้ว4คนจน15 ล้านคนได้ไปคนละหมื่นเขาเลือกเพื่อไทยอยู่แล้วเพราะเขาได้แล้วเงินน่ะ5 LGBT ผ่านสมรสเท่าเทียม LGBT เขาเลือกเพื่อไทย ไอ้ประยุทธ์เป็น10 ปีดัดจริตไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเกลียด มันรังเกียจมันแบบพวกนี้เป็นแบบดัดจริตอ่ะ ประยุทธ์พวกนี้ดัดจริตไง ดูคนอื่นต้อยต่ำพวกมันสูงส่งอยู่ฝ่ายเดียว LGBT เลือกอยู่แล้ว6เดี๋ยวนี้เราป่วยไม่ต้องไปโรงพยาบาลเพราะต่างด้าวมาแย่งเราจนเราไปก็ไม่ได้คิว ป่วยนิดหน่อยไม่ต้องผ่าตัดอะไรไปคลินิกที่เข้าโครงการกับรัฐบาลร้านขายยา เอาบัตรประชาชนไปใบเดียวบอกอาการเขาได้รับยาฟรีเลย ไม่ต้องไปโรงพยาบาล6 อย่างนี้ที่คนจะเลือกเขา แต่พรรคอนุทิน คราวนี้เลือกตั้งมึงจะเอาอะไรคราวที่แล้วมึงหลอกไงหลอกให้ประชาชนปลูกกัญชาไงโลละ3 ล้านไงแล้วตอนนี้ ล้มละลาย100,000 คนฆ่าตัวตายไปหลายร้อยคนเจ๊งกันหมด ชาวนาชาวไร่ลงทุนปลูกตามที่มันบอกเสร็จแล้วขายได้โลละพันเจ๊งกันหมด ตอนนี้เพื่อไทยประกาศเป็นยาเสพติด กลัวติดคุกกันหมดต้องเลิก มันมีอะไรมันจะเอาอะไรมาหลอกประชาชนอีกนโยบายของมัน อีพรรคส้ม จะอะไรมาหลอก จะเอา112มาหลอกมันจะคราวนั้นที่มันได้เหรอ เด็กที่มันเอามาหลอกอะเข้าคุกหมด หนีไปอยู่ต่างประเทศเพนกวินลุงปนัสยาไม้ระยองตอนนี้อยู่ต่างประเทศ และอีเด็กคนอื่นที่ไม่ได้หนีที่ออกจากคุก ล่าสุดเพิ่งได้ พระราชทานอภัยโทษที่รอ10วันเกิดเนี่ยเพิ่งออกมา มึงจะเอา112มาหลอกประชาชนอีกเหรอไอ้พรรคส้มไม่มีแล้วไม่มีนโยบายจะหลอกว่าจะไม่เอาเกณฑ์ทหารทหารเลวอย่างนู้นอย่างนี้หลอกได้อีกเหรอทหารเขารบแทบตาย มันจะเอานโยบายอะไรมาหลอกประชาชนไม่มีใครเขาเชื่อมันแล้วไอ้พรรคส้มอ่ะ ใครจะเชื่อมัน มันจะเอา IO มาปั่นหาเสียงใน TikTok เหรอ คนก็ไม่เชื่อมันแล้วเดี๋ยวนี้เขารู้ไส้รู้พุงมันหมดแล้วไง คนเกลียดทั้งประเทศกูยังเกลียดเลย โกบอกว่าแม่คิดถึงตอนทำฮอตทีวีไหมคะกูเจ๊งไป25 ล้านก็ไอ้ประยุทธ์ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้สัตว์นี่แหละตอนมันปฏิวัติ มันยุบสถานีไปปิดไป10 ช่อง พอครั้งที่สองมันจะปิดช่องของไอ้ลูกไอ้ทักษิณโอพันทองแท้ ปิดช่องเดียวก็น่าเกลียดเดี๋ยวเสื้อแดงมาล้มมันก็เอาช่องกูลงไปเป็นแพะรับบาปเอาช่องของกันตนาช่องกู้ภัยแล้วก็ช่องของทนายนกเขา รอบสองมันเหี้ยขนาดไหนไอ้ประยุทธ์ กูรอกรรมสนองมันอยู่มันเหี้ยไอ้เนี่ยตอนหลังนี่มันรู้ว่ามันขายชาติยกที่ให้เขมรน่ะกูโกรธมากเลยในยุคของมันเนี่ย ด่านสายตะกูเนี่ยอนุมัติให้เขมรนะมาปลูกในที่ของไทยนะ คาสิโนในยุคของมันเนี่ยช่องสงามก็ยุคของมันเนี่ย กูเกลียดมันมากเลยเพราะกูตั้งแต่สงครามนี่กูลงชายแดนตลอดแล้วกูลงพื้นที่ไปดูเลย ช่องสงามอยู่ในแผนที่ของประเทศไทยแต่ให้เขมรปลูกบ่อนคาสิโนในแผนที่ของไทย ในพื้นดินของประเทศไทยในช่วงที่ไอ้ประยุทธ์เป็นนายกไอ้สามปอกูเกลียดมันมาก <laughs> บาวานเกยตื้นบอกโฆษณาเสียงจริงหรือ AI ครับ เสียงจริง ก็แม่บอกแล้วไงว่าแม่ไม่สบาย ถ้าแม่ตะโกนเสียงดังๆอ่ะตรงนี้แม่ มันจะระเบิดเป็นชิ้นๆแม่ก็เลยต้องแบบ พูดค่อยๆแม่จะได้ไม่เหนื่อย เข้าใจแบบปาวาน ถ้าแม่ตะโกนดังแม่เหนื่อย ถ้านี่แม่พูดค่อยๆเพราะว่าแม่ไม่ได้จัด แม่จัดตั้ง3 แอป พอเสร็จตรงนี้แม่ก็ไปอีกแอปหนึ่ง8 ชั่วโมงแม่ไม่ได้หยุดหยุดเฉพาะตอนไปเข้าห้องน้ำกับกินข้าว ปาวานรู้หรือเปล่า แม่ไม่ได้หยุดเลยแล้ววันนี้ แม่ลงมาเช้าด้วยวันนี้มาไลฟ์ตั้งแต่9 โมงเท่ากับ9 ชั่วโมงถึง6 โมงเย็น วันนี้ถ้าแม่ตะโกนทั้งวันเนี่ยตรงนี้แม่ มันมีความรู้สึกว่ามันจะแบบระเบิดอ่ะ มันจะเส้นเลือดสมองมันจะแตก แม่ก็เลยต้องพูดค่อยๆไง สำราญวรรณาแบบพูดเสียงนี้ละแม่ อะสุทิสา อ้นสุทิสาถ้าแม่อ่านผิดขออภัยนะแม่อ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะบอกขอให้แม่แข็งแรงกลับขอบพระคุณค่ะ คุณ ไพรัตน์9424บอกไฟเบอร์เบอรี่อร่อยจริงกินแล้วสดชื่นขอบคุณค่ะ อีนิ้งบอกว่าส้มคุณภาพกว่าทุกพรรคประสบการณ์ก็หลากหลายเป็นรัฐคุณภาพในอนาคตโอ้อีควายอีดอกทองช้างลากเย็ดอีสัตว์ไสหัวไปเลย คุณภาพอะไร วันนี้แค่มันแถลงกูฟังแล้วกูยังแบบ มึงไร้เดียงสามึงอ่อนประสบการณ์ มึงไม่มีวุฒิภาวะมึงไม่เห็นมันแถลงเลย ที่เราเนี่ย สนับสนุนพรรคภูมิใจไทย เพราะว่าเราต้องการสอนสั่ง ให้พรรคเพื่อไทยว่ามันเป็นคนทำลายประเทศ และเราก็ไม่ต้องการตำแหน่งอะไรทั้งสิ้นเราก็ขอให้ภูมิใจไทยเป็นคนจัดการทุกอย่างภายใน4 เดือนแล้วยุบสภาต้องการแก้รัฐธรรมนูญแล้วเราก็จะไปอยู่เป็นฝ่ายค้านพ่อมึงตาย กูเกิดมาอายุ66กูยังไม่เคยมีเห็นระบบนี้ในสภาเลยมันเป็นไปไม่ได้ มันต้องยุบสภา ถ้ามึงไม่ยุบทหารเขาก็ประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศ พวกมึงจะได้ตกงานอีควาย กูขอบกอีเหี้ยนี่เลยอีชื่อนิ้งอะไรนั่นน่ะกูหมั่นไส้อีสัตว์ โกบอกว่าแม่คิดถึงตอนทำฮอตทีวีไหมคะกูเจ๊งไป25 ล้านก็ไอ้ประยุทธ์ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้สัตว์นี่แหละตอนมันปฏิวัติ มันยุบสถานีไปปิดไป10 ช่อง พอครั้งที่สองมันจะปิดช่องของไอ้ลูกไอ้ทักษิณโอพันทองแท้ ปิดช่องเดียวก็น่าเกลียดเดี๋ยวเสื้อแดงมาล้มมันก็เอาช่องกูลงไปเป็นแพะรับบาปเอาช่องของกันตนาช่องกู้ภัยแล้วก็ช่องของทนายนกเขา รอบสองมันเหี้ยขนาดไหนไอ้ประยุทธ์ กูรอกรรมสนองมันอยู่มันเหี้ยไอ้เนี่ยตอนหลังนี่มันรู้ว่ามันขายชาติยกที่ให้เขมรน่ะกูโกรธมากเลยในยุคของมันเนี่ย ด่านสายตะกูเนี่ยอนุมัติให้เขมรนะมาปลูกในที่ของไทยนะ คาสิโนในยุคของมันนะช่องสงามก็ยุคของมันนะ กูเกลียดมันมากเลยเพราะกูตั้งแต่สงครามนี้กูลงชายแดนตลอดแล้วกูลงพื้นที่ไปดูเลย ช่องสงามอยู่ในแผนที่ของประเทศไทยแต่ให้เขมรปลูกบ่อนคาสิโนในแผนที่ของไทย ในพื้นดินของประเทศไทยในช่วงที่ไอ้ประยุทธ์เป็นนายกไอ้สามปอกูเกลียดมันมาก